สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะแนะนำในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ย วิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ ทำไมสูตรความแปรปรวนตัวอย่าง จึงต้องหารด้วย n ลบหนึ่ง นะ s ตัวใหญ่ยกกำลังสองนะอันนี้คือความแปรปรวน ตัวอย่าง นะสูตรก็คือซิกมา xi ลบ x bar ยกกำลังสอง i ตั้งแต่หนึ่งถึง n หารด้วย n ลบหนึ่งนะ xi ถึง i หนึ่งถึง n ก็คือนะสุ่มตัวอย่างออกมา n ตัวนะได้ค่าตัวเลขมา n ตัวหา x bar แล้วก็มาคำนวณค่าความแปรปรวนนะ ทีนี้นะในเนื้อหานักเรียนม.ปลายหรือว่าในระดับปริญญาตรีก็ตามนะมักจะมีข้อสงสัยว่า ทำไม สูตรความแปรปรวนตัวอย่างจึงต้องหารด้วย n ลบหนึ่ง นะมาดูกันนะวิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ จะอธิบายยังไง ข้อความนี้นะเอามาจากคู่มือครูนะ รายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หน้าเก้าสิบเก้านะ ความแปรปรวนคือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูล โดยคำนวณจากกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน จริงๆนะนี่ข้อสี่นะหนังสือเล่มจริงมีข้อสามอยู่ข้างบนนะถึงได้พูดคำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วมายกกำลังสอง นะจะได้สูตรของความแปรปรวนดังนี้นะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เอ็น ตัวใหญ่แทนข้อมูลทั้งหมดก็คือประชากร มิวนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ของประชากรนะ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ เอ็น ตัวใหญ่บวกกันหารด้วย n ตัวใหญ่นี่แหละ ความแปรปรวนของประชากรหาได้จาก ซิกมากำลังสองนี่คือสัญลักษณ์ของความแปรปรวนของประชากร ซิกมา i ตั้งแต่หนึ่งถึง n ตัวใหญ่นะ xi ลบมิวยกกำลังสองนะ บวกกันเสร็จแล้วก็หารด้วย n ตัวใหญ่ แต่พอมาถึงนะความแปรปรวนของตัวอย่าง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เอ็น ตัวเล็กเนี่ยอันนี้สุ่มมาจากประชากร พอสุ่มมาจากประชากรนะค่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตัวอย่าง ก็แทนสัญลักษณ์ด้วย x bar S ตัวเล็กกำลังสองนะ ความแปรปรวนข้อมูลตัวอย่างนะสูตรคล้ายกันนะนะเปลี่ยนมิวเป็น x bar นะแต่ตัวหารนี่ n ตัวใหญ่นี่ประชากรทั้งหมดมี n ตัวใหญ่แต่ว่าพอมาเป็นความแปรปรวนของตัวอย่าง ทำไมหารด้วย n เล็กลบลึก นะเรามาดูคำอธิบายกันนะ ก็เน้นคำพูดว่านะ วิธีสอนที่ดีนะคือวิธีที่เราสอนได้ก็นะดูเหตุผลคณิตศาสตร์ให้ครบถ้วนนะแล้วก็นำเหตุผลคณิตศาสตร์นั้นนะไปสอนนักเรียนต่อไป มาทบทวนคำว่าประชากรและตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งนะ ประชากรนะคือเซตของค่าสังเกตทั้งหมดในการทดลองหรือในการสำรวจนะก็เน้นว่าทั้งหมดนะ ตัวอย่างก็คือข้อมูลบางส่วนที่ได้มาจากประชากรนะเรียกว่าสุ่มตัวอย่างนะ คำว่าพารามิเตอร์เป็นค่าที่บอกสภาพประชากรนะค่าเฉลี่ยประชากรใช้สัญลักษณ์เป็นมิว ค่าความแปรปรวนนะตัวนี้เน้นนะค่าความแปรปรวนของประชากร ใช้สัญลักษณ์เป็นซิกมากำลังสอง สัดส่วนผลสำเร็จของประชากรนิยมใช้สัญลักษณ์เป็นตัว P จุดประสงค์สำคัญในการสุ่มตัวอย่างก็คือ ประมาณค่าพารามิเตอร์นะโดยทั่วไปแล้วนั่นนะเราไม่รู้ว่าประชากรมีทั้งหมดเท่าไหร่ นะพอขนาดจำนวนประชากรยังไม่รู้เลยประชากรมีเท่าไหร่นะ จะมาหาค่าเฉลี่ยก็จะเป็นเรื่องยากนะหาความแปรปรวนประชากรก็จะยากขึ้นไป ก็เลยต้องทำการสุ่มตัวอย่างนะ ในการทำงานทางสถิตินะค่าเฉลี่ยค่าความแปรปรวนค่าสัดส่วนผลสำเร็จสังเกตดูนะเรียกชื่อเหมือนกันเลยค่าเฉลี่ยค่าความแปรปรวนค่าสัดส่วนผลสำเร็จนะ ถ้าคำนวณจากประชากรเรียกว่าค่าพารามิเตอร์ แต่ถ้าคำนวณจากตัวอย่างเรียกว่าค่าสถิติ เนื่องจากตัวอย่างที่สุ่มจากประชากรอาจมีหลายชุด นะพอมีตัวอย่างหลายชุดนะค่าสถิติก็เปลี่ยนแปลงไปตามตัวอย่างที่เราสุ่มได้นะ ก็เข้าหลักการว่าเปลี่ยนผลลัพธ์การทดลองเป็นตัวเลขนะเปลี่ยนผลลัพธ์การทดลองเป็นตัวเลขก็แปลว่า สถิติ เป็นตัวแปรสุ่มนะ ฟังเหมือนเข้าใจยากนะสถิติมองดูมันก็ชื่อวิชาเลขคณิตพิชคณิต แต่คำว่าสถิติในที่นี้คือ ตัวเลขที่คำนวณได้จากข้อมูลตัวอย่าง ตัวเลขที่คำนวณได้จากข้อมูลตัวอย่าง นะเป็นตัวแปรสุ่ม นะพอเป็นตัวแปรสุ่มก็นิยมใช้สัญลักษณ์นะถ้า ค่าเฉลี่ยก็ x bar นะ พอเป็นนะตัวแปรสุ่มก็นิยมใช้เป็น x ตัวใหญ่ bar ความแปรปรวนนะ ตัวพารามิเตอร์คือซิกมากำลังสอง ตัวสถิตินะหรือเรียกชื่อที่ว่าความแปรปรวนตัวอย่าง S ใหญ่กำลังสอง สัดส่วนผลสำเร็จตัวจริงของประชากร P ตัวเล็ก สัดส่วนที่ได้จากข้อมูลตัวอย่างเรียกว่า P cap นะเพราะในการเรียนสูงขึ้นนั้นน่ะมีพารามิเตอร์หลายรูปแบบหลายลักษณะ นะก็มีตัวสถิติหลายรูปแบบหลายลักษณะที่สอดคล้องกันนะ ในคลิปนี้ก็จะเน้นตอบคำถาม ข้อเดียวนะว่า ทำไมสูตรความแปรปรวน ตัวอย่างจึงต้องหารด้วย n ลบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็อธิบายแล้วนะมีคำว่าพารามิเตอร์มีคำว่าสถิติ ไม่รู้จักซิกมากำลังสอง เราจะเอา s กำลังสองไปประมาณค่า นะ ตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงนะก็หมายถึงว่า ขณะที่เรามองว่านะ x bar s กำลังสอง p cap เป็นตัวแปรสุ่ม พอเป็นตัวแปรสุ่มนะก็จะต้องมีค่าคาดคะเน นะเพราะฉะนั้นนะตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงก็คือนะตัวประมาณค่าที่ ค่าคาดคะเนของตัวประมาณค่านั้นนะ เท่ากับนะตัวพารามิเตอร์ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นนะตัวประมาณค่าที่ดีของซิกมากำลังสองก็หมายถึงค่าคาดคะเน นะของ s กำลังสองต้องเท่ากับซิกมากำลังสอง นะ ในที่นี้ก็เอาเหตุผลข้อเดียวมาอ้างใช้แค่นั้นนะว่า ตัวประมาณค่าที่ดีต้องเป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงนะอันนี้ก็เป็นศัพท์ราชบัณฑิต แต่ความหมายทางคณิตศาสตร์คือค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม s กำลังสอง เท่ากับ ซิกมากำลังสองนะ s กำลังสองจะเป็นตัวประมาณค่าที่ดีจะเป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงนะ ค่าคาดคะเนของ s กำลังสองต้องเท่ากับซิกมากำลังสอง ก็เหลือแต่ว่า s กำลังสองควรจะมีสูตรเป็นอะไร นะอันนี้ก็นะภาษาตำราแล้วนะพอเรียนบทนิยามคำว่าตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงก็ยกตัวอย่างนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar เป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของค่าเฉลี่ยประชากรด้วยเหตุผลว่า ค่าคาดคะเนของ x bar เห็นไหมเราก็แทนค่า x bar ด้วย sigma x ส่วน n เนี่ย ในที่นี้มองเป็นตัวแปรสุ่มนะก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็น x ตัวใหญ่ n ออกมาข้างนอกได้เป็นคุณสมบัติของค่าคาดคะเนนะ ค่าคาดคะเนเนี่ยผลบวกกระจายได้ตัว e เข้ามาในซิกมาละ ค่าคาดคะเนของ x หนึ่ง x สอง x สาม xn มาจากประชากรชุดเดียวกันค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม xi ต่างๆก็คือมิว มิวบวกกัน n ตัวหารด้วย n ก็ออกมาเป็นมิวตัวเดิม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า x bar เป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของพารามิเตอร์มิวเพราะว่า ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม x bar เท่ากับมิว ต่อไปนะ s กำลังสองมีสูตรเป็นเนี่ยซิกมา i ตั้งแต่หนึ่งถึง n เนี่ย xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งนะ จะได้ว่านะค่าคาดคะเนของ s กำลังสองเท่ากับซิกมากำลังสอง นะ ด้วยเหตุผลแบบนี้เนี่ยจึงอ้างได้ว่า s กำลังสองเป็น ตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของซิกมากำลังสอง อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องหารด้วย n ลบหนึ่งนะ แต่นี้ก็มาดูข้อพิสูจน์กันว่าจริงไหมค่าคาดคะเนของ s กำลังสองเท่ากับ ซิกมากำลังสองนะ เหตุผลที่หนึ่งนะค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม xi ลบมิวกำลังสองคือความแปรปรวน อันนี้ก็เป็นนะทฤษฎีบทพื้นฐาน ของวิชาความน่าจะเป็นและสถิตินะ นักเรียนม.ปลายนะ อาจจะไม่ได้เรียนพิสูจน์ถึงขั้นนี้นะเอาผลไปใช้เฉยๆนะ xi ลบมิวกำลังสองถือว่าเป็นตัวแปรสุ่มชนิดหนึ่ง ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่มตัวนี้คือซิกมากำลังสอง x bar ถือว่าเป็นตัวแปรสุ่ม นะ ค่าคาดคะเนของนะตัวแปรสุ่ม x ลบมิวทั้งหมดกำลังสองก็คือความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x bar นะ ตัวนี้นะถ้าพูดในระดับม.ปลายก็ต้องถือว่าอาจจะ เกินหลักสูตรม.ปลายไปนิดนึงนะแต่จำเป็นต้องนำมาใช้อ้างอิงนะเพื่อจะพิสูจน์ทฤษฎีบทอันนี้ ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x bar เท่ากับซิกมากำลังสองส่วน n นะ ถัดไปนะ บรรทัดนี้ก็พิจคณิตพื้นฐานธรรมดาเลยนะซิกมา xi ลบ x bar ทั่วกำลังสองนะก็ใช้หลักการบวกเข้าลบออกด้วยมิวนะ โครงสร้างนี้ก็มองเป็นนะ a ลบ b กำลังสองก็เป็น a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง นะกระจายสูตรโดยใช้ความรู้นะขอพูดว่านักเรียนม.ต้นเลยนะกระจายสูตรบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เลยว่าใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น สองบรรทัดนี้ลอกมาเฉยๆนะจะได้ดูว่าต่อเนื่องกัน บรรทัดนี้นะถือว่ามีสิ่งของสามชิ้นชิ้นที่หนึ่งลบด้วยชิ้นที่สองบวกด้วยชิ้นที่สาม ซิกมาวิ่งเข้ามาในสูตรละ ตัวนี้ก็ซิกมาตัวหนึ่งนะ ซิกมา i หนึ่งถึง n จะถือว่าเลขสองนะ x bar แล้วก็มิวเป็นค่าคงตัวดึงออกมานอกซิกมา นะ x bar ลบมิวกำลังสองถือเป็นตัวเลขนะ บวกกัน i หนึ่งถึง n ก็คือคูณ n ตัวนี้ ซิกมา xi ก็คือ n x bar นะมิวนะซิกมา i หนึ่งถึง n ก็คือมิว คูณ n n ดึงตัวร่วมไปแล้วนะข้างในก็เป็น x ลบมิวทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้ลบ สอง n ตัวนี้บวก n ก็เหลือตัวนี้ลบ n นะ อันนี้ก็เป็นการจัดรูปพิชคณิตพื้นฐานธรรมดานะเรียกสมการที่สามเอาไว้อ้างอิงใช้งานกัน ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม s กำลังสอง เท่ากับอันนี้ก็แทนค่าสูตรนะ s กำลังสองว่าซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วย n ลบหนึ่งนะ บรรทัดนี้ นะ สมบัติของค่าคาดคะเนก็ดึงค่าคงตัวออกมาข้างนอก ต่อไปอ้างสมการที่สามนะตัวนี้มานี่บัน พิสูจน์ไว้แล้วนะสมการที่สาม ค่าคาดคะเนผลบวกผลต่างกระจายได้นะ ตัวนี้ก็เข้ามาในซิกมาแล้วนะเข้ามาที่นี่แล้ว n เป็นค่าคงตัวดึงออกไปนอกตัว e ได้นะดึงมาไว้หน้าตัว e ละ แต่ตัวนี้เนี่ยนะ ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม xi ลบมิวทั้งหมดกำลังสองมันคือความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม xi จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะ ถ้าในระดับปริญญาตรีนะเขาเรียกสูตรท่องจำทฤษฎีบท แต่ถ้าเป็นนักเรียนม.ปลายนะก็อาจจะเรียกว่าเกินหลักสูตรนะ ก็ไปดูให้ดีว่าหลักสูตรการเรียนการสอนนะ มาถึงขั้นนี้ไหมนะแต่ว่าถ้าเป็นระดับปริญญาตรี เรียกว่าสูตรท่องจำ นะทฤษฎีบท อ้างได้เลย บรรทัดนี้ลอกมาเฉยๆนะต่อไปนะตัวนี้ก็คือความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x bar จากตัวนี้มาเป็นตัวนี้เนื่องจาก x หนึ่ง x สอง xn มาจากประชากรที่มีความแปรปรวนซิกมากำลังสอง เพราะความแปรปรวนของ xi ทุกตัวก็คือซิกมากำลังสอง ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x bar คือซิกมากำลังสองส่วน n นะคำนวณแล้วก็นะ ซิกมา บวกกัน n ตัวก็ n ซิกมากำลังสอง นะดึงซิกมาออกไปที่ซิกมากำลังสองออกไป n ลบหนึ่งตัดกันก็เหลือเท่านี้นะ ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม s กำลังสอง นะเท่ากับซิกมากำลังสอง s กำลังสองจึงเป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของซิกมากำลังสอง นะอันนั้นก็คือเหตุผลว่าทำไมสูตรความแปรปรวนของ ตัวอย่างจึงต้องหารด้วย n ลบหนึ่ง นะเพราะเราอยากได้เงื่อนไขนี้ ค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม s กำลังสองเท่ากับซิกมากำลังสอง นะอันนี้ก็นะ มาจากหนังสือคู่มือครูนะนักเรียน นะคู่มือครูรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะหน้า เก้าสิบเก้า หน้า หนึ่งร้อย ไปดูหนังสือเล่มจริงก็แล้วกันนะ ตอนนี้ก็นะ ให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์เหตุผลทางสถิติแล้วนะว่า ทำไมความแปรปรวนของตัวอย่าง หาได้จากสูตรนี้นะ ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งนะเหตุผลก็คือ s กำลังสองเป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของซิกมากำลังสอง นะ s กำลังสองเป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของซิกมากำลังสองเพราะว่าค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่ม s กำลังสองเท่ากับซิกมากำลังสอง นะ ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลคือนะ s กำลังสองเป็นตัวประมาณค่าที่มีความแปรปรวนน้อย นะ สนใจเหตุผลบรรทัดนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะในคลิปนี้ก็ให้เหตุผลหนึ่งข้อแล้วนะว่า ทำไม ความแปรปรวนของตัวอย่างจึงต้องหารด้วย n ลบหนึ่ง สวัสดีครับ